ดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายนรินทร์ อร่ามโชติครับ นายอำเภอแสวงหา วันนี้ธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทอง ได้จัดตลาดนัดรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับ โดยเวียนมาถึงหมู่ที่ 5 ตำบลสีบัวทอง ซึ่งมีการจัดตลาดนัดซื้อขยะรีไซเคิลภายในตำบลเป็นระยะทุก 3 เดือน และมีอีกหลายกิจกรรมนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทอง ได้ให้ความสำคัญในการนโยบายเรื่องการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการขยะและส่งเสริมสุขภาพประชาชน ความสะอาด ความเรียบร้อยสวยงามของพื้นที่ตำบลสีบัวทอง การดำเนินงานโครงการด้านการจัดการขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทองได้ส่งเข้าประกวดโครงการ Zero Waste โดยเลือกหมู่ที่ 5 บ้านหนองปรือ เป็นหมู่บ้านไซส์ S โดยได้รับรางวัลเงินสด 10,000 บาท พร้อมใบประกาศเกียรติคุณ และองค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทอง ผู้ให้การสนับสนุนได้รับโล่รางวัล ในการดำเนินการบริหารจัดการขยะในพื้นที่นั้น องค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทองได้ความสำคัญในการคัดแยกขยะทั้งขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอันตราย และขยะติดเชื้อ โดยได้ออกรณรงค์จัดเวทีประชาคมให้ความรู้ประชาชนในการจัดการขยะแต่ละประเภทอย่างถูกวิธี เพื่อลดปริมาณขยะในการเข้าสู่บ่อขยะของเทศบาลเมืองอ่างทอง โดยลดค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ลดกลิ่นของขยะ และจากการขนส่งได้มีการดำเนินโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนในพื้นที่จำนวน 11 จุด ถือเป็น 100% ในปีงบประมาณ 2567 ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินการคัดแยกขยะเปียกทุกครัวเรือน โดยให้ครัวเรือนจัดการขยะเปียกอย่างถูกวิธีทุกบ้านในพื้นที่ มีการติดตั้งถังขยะเปียกลดโลกร้อน 100% สำหรับการดำเนินโครงการขยะเปียกนั้นนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทอง ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานฝ่ายต่างๆ และได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น ประชาสัมพันธ์ตามเสียงตามสาย เวทีประชาคม กิจกรรมโรงเรียน ศูนย์ราชการ และเจ้าของกิจการร้านค้าต่างๆ ได้ร่วมกันรณรงค์การจัดกิจกรรมในโรงเรียน และสร้างเครือข่ายกับส่วนราชการร้านค้าเอกชนในพื้นที่ การจัดทำบันทึกข้อตกลงการจัดการขยะ เพื่อให้ทุกภาคส่วนและประชาชนได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง ซึ่งปัจจุบันนะครับธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทองมีสมาชิกจำนวน 80 ครัวเรือน มีขยะเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับจำนวน 3,000 กิโลกรัมต่อเดือน และสามารถลดจำนวนขยะที่เข้าสู่บ่อกำจัดขยะของเทศบาลเมืองอ่างทองได้ประมาณ 2.5 ถึง 3 ตันต่อเดือน องค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทองได้มีการจัดกิจกรรมตลาดนัดรับซื้อขยะรีไซเคิลทุก 3 เดือนนะครับ โดยเวียนไปทุกหมู่บ้าน และได้จัดทำโครงการผ้าป่าขยะปีละ 1 ครั้ง ได้มีการออกรับซื้อขยะตามครัวเรือนเป็นประจำในทุกวันทำการ โดยมีผู้บริหารสมาชิกสภา พนักงานส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับ และจิตอาสา โดยส่วนราชการและประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมธนาคารขยะ และนำขยะมาเข้าร่วมขายให้กับธนาคารขยะของตำบลสีบัวทองสำหรับวัตถุประสงค์ของธนาคาร เพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เงินที่ได้จากการขายขยะของธนาคารขยะตำบลสีบัวทอง จะนำไปฝากตามที่คณะกรรมการและสมาชิกเห็นสมควร ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลสีบัวทอง จะได้ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนเข้าร่วมเพิ่มขึ้น และสร้างความเข้มแข็งของธนาคารขยะให้มีความยั่งยืนสืบไปขอบคุณครับ